สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการแยกสารผสมนะคะ และทำไมเราถึงต้องแยกสารผสมด้วยล่ะคะเพราะว่าเราต้องการนำสารมาใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะ
สำหรับสารผสมก็จะประกอบด้วยสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมารวมกันค่ะ ก็จะมีทั้งสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ สารผสมจะแบ่งออกเป็นสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมค่ะ โดยสารเนื้อเดียวจะมีลักษณะผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ว่าสารเนื้อผสมจะไม่ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
สำหรับการแยกของแข็งออกจากของแข็งนะคะ ก็อย่างเช่น การหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ แล้วก็การระเหิดนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับการแยกสารวิธีแรกนะคะ ก็คือการหยิบออกค่ะ เป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของแข็งค่ะ โดยที่ขนาดและก็ลักษณะของมันจะแตกต่างกันชัดเจน ก็เลยสามารถใช้มือหยิบหรือว่าใช้อุปกรณ์อื่นๆมาช่วยหยิบออกได้นั่นเองค่ะ การร่อนนะคะ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งที่มีขนาดต่างๆกันออกจากกันนะคะ และเราก็ไม่สามารถใช้มือหยิบออกจากกันได้ จึงต้องใช้อุปกรณ์ช่วยค่ะ โดยเป็นอุปกรณ์ที่มีรูขนาดเหมาะสมกับขนาดของสารที่เราต้องการจะแยกนะคะ อย่างเช่น ตะแกรง กระชอน โดยสารที่มีขนาดเล็กกว่าก็จะลอดผ่านรูของอุปกรณ์ลงมาด้านล่าง และสารที่มีขนาดใหญ่กว่าก็จะค้างอยู่บนอุปกรณ์นั้นค่ะ การแยกสารผสมที่เป็นของแข็งผสมกับของแข็งที่ระเหิดได้ อย่างเช่นน้ำแข็งแห้ง ลูกเหม็น พิมเสน หรือว่าเกล็ดไอโอดีนนะคะ เราก็จะใช้วิธีการให้ความร้อนทำให้สารเปลี่ยนจากสถานะของแข็งกลายเป็นไอซ์นั่นเองค่ะ การใช้แม่เหล็กดึงดูดก็เป็นการแยกสารผสมอีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยการใช้แม่เหล็กดึงดูดสารแม่เหล็กอย่างเช่นผงตะไบเหล็ก ตะปู ลวด เข็มกลัด ออกมาได้นะคะ และสำหรับการแยกของเหลวกับของแข็งก็จะมีการรินออก การกรอง การตกตะกอน และการระเหยแห้งค่ะ มาถึงการแยกสารโดยการรินออกแล้วนะคะ เป็นการแยกของแข็งที่ผสมอยู่กับของเหลวค่ะ โดยของแข็งนั้นจะต้องไม่ละลายอยู่ในของเหลวนะคะ โดยเราสามารถรินออกได้ง่ายๆเลยค่ะ อย่างเช่นการรินน้ำซาวข้าวค่ะ
ค่ะสำหรับการทำให้ตกตะกอนนะคะ ก็เป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลวอีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยอาศัยระยะเวลาแล้วก็แรงโน้มถ่วงนะคะ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้ของแข็งเนี่ยตกลงมาเร็วขึ้นนะคะ นั่นก็คือสารส้มนั่นเองค่ะ
สำหรับสารส้มนะคะ เป็นสารที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และเป็นสารที่นิยมใช้เพื่อเร่งการตกตะกอนค่ะ โดยสารที่ไม่ละลายในน้ำจะมีอำนาจประจุไฟฟ้าค่ะ แล้วก็กระจายตัวอยู่ในน้ำ แต่พอสารส้มนั้นละลายน้ำจะเกิดเป็นไอออน ซึ่งช่วยลดอำนาจประจุไฟฟ้าได้ ทำให้ของแข็งนั้นตกตะกอนได้ในที่สุดค่ะ
หนึ่งนะคะที่ใช้ในการแยกของแข็งที่แขวนลอยอยู่ในของเหลวนะคะ ก็จะใช้วิธีการกรองค่ะ โดยใช้วัสดุมาช่วยนะคะ เช่นผ้า กระดาษกรอง สำลีเป็นต้นนะคะ โดยสารที่เป็นของแข็งนั้นนะคะ ก็จะติดอยู่บนวัสดุค่ะ เพราะไม่สามารถรั่วไหลลงมาได้นะคะ
การระเหยแห้งนะคะ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งที่ละลายได้อยู่ในของเหลว และผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เราเรียกว่าสารละลายนะคะ โดยการระเหยแห้งเป็นการให้ความร้อน ทำให้สารที่เป็นของเหลวระเหยออกไปเป็นไอนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ เช่น การทำนาเกลือค่ะ ลองตอบคำถามทบทวนความรู้กันนะคะ จากภาพ ควรใช้การแยกสารโดยวิธีใด คำตอบคือข้อ เอ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ จากภาพ ควรแยกสารโดยใช้วิธีใด คำตอบคือข้อ บี นะคะ ค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแยกสารผสม อยากให้ทุกคนดูคลิปและกลับไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ